การปรับตั้งความตึงสายพานเครื่องปรับอากาศสำหรับรถขุดคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา คำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวังความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง ตรวจเช็คให้แน่ใจว่าจอดรถบนพื้นที่ราบ ก่อนทำการตรวจเช็คทุกครั้ง วางอุปกรณ์ให้ต่ำลงจนติดพื้น ดับเครื่องยนต์และดึงกุญแจออก คำเตือน เพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตควรดับเครื่องยนต์ทุกครั้งก่อนการตรวจเช็คความตึงสายพาน หนึ่ง ทำการตรวจเช็คความตึงของสายพานให้อยู่ในค่ามาตรฐานที่กำหนด หากไม่ได้ตามค่าที่กำหนด ให้ทำการปรับตั้ง สอง คลายโบลต์ยึดมูเล่ทวนเข็มนาฬิกา และทำการปรับตั้งสายพาน หมุนโบลต์ปรับตั้งตามเข็มนาฬิกา สาม ตรวจเช็คค่าความตึงของสายพานอีกครั้ง ให้ได้ตามค่ามาตรฐานที่กำหนด สี่ ทำการตรวจเช็คทุกๆ สองร้อย ชั่วโมง และเปลี่ยนใหม่ทุกๆ ห้าร้อย ชั่วโมง ข้อสำคัญ ก่อนทำการปรับตั้ง หากพบว่าสายพานชำรุดหรือเสียหาย ให้ทำการเปลี่ยนใหม่ทันที ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ โทร ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด